น้องดำนะใส่แล้ว สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามแลงๆ เด้อพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับช่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ ยามแลงๆ สบายดี
ได้ปลาหรือเปล่า เฮ้ย นี่
เฮ้ย ยัง
มาปลูกนี่มันสิออกหมากแล้ว
เออ มันจะเกินนะน้องดำ
สอง สี่ หก
10
แปด 11 หน่วย
11
บ่
มีเอฟซีป้าลุงเพิ่นว่าเคยล่าหาผู้สาวให้น้องดำหน่อย
<laughs>
หยัง
ลงทาง
ไปลงทาง
มังกรน้อยลงทาง
มังกรน้อยลงทาง มาเด้อ มาเด้อ โอ้ มา
นั่นน่ะ เห็นมันกำลังเริ่มออก
ให้เรา 10 คน
เออ เด้อน่ะ นี่น้อย
ดอกกระเจียวบ่นี่นะ
เออ นี่ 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 เห็นบ่นี่
เออ ตั้งนอเลย
มันกำลังเริ่ม
เออ
ดอกกระเจียว
สบายดีบ่าวดาว
มายืมสายยาง
สิเอาก้าหรือบ่บ่าวดาว
ไปดูต้นกล้าให้มันพอซะวะ
มา
ได้จักตาได้สุดก่อนนะ
ได้สาม
โอ้ แล้วสิเอาอีกจักตาบัดนี้
เอา
สี่ตา
เอาอีกสี่ โอ้
เอาผู้สาวเป็นตานะ
เอาคนมือ
ให้ไอ้ดำ
ทั้งหมดเจ็ดตา
แฮมไปจังหวัดไอ้ดำไปจ้ะ
โอ้ ยาวแล้วบ่บ่าวดาวสุดก่อนนะ
มันจะเขียดตัวนี้
โอ้
มา มา มา
น้องมังกรน้อยก็มานำพี่น้องเอ้ยผู้ สิไปตึกแหได้นี่ก็ได้ อันยางะทุแล้ว <laughs> ทุแล้ว เออ เก่ง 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 เก่ง
น้องนี่ว่านลงไปแล้วมันบ่ได้ มันเลิก
เลิกบ่แหบ่ทันปลา
แหบ่ทันปลา บ่แหขาดอีก
โอ้
เออ คันแหยางนะคือ
สบายดีลูก
สบายดีป้าลุง
ไปหว่านแห
น้องไหน
น้องน้อยพุ่นแหล้ว น้องอยู่นอกพุ่น โอ้ วัดเด้อ ร้องเพลงไปนำทาง
อยู่ป่า
<laughs> มาเอาแหไปหว่านดำเจ้านะ
เอาแหไปหว่านเท่านั้น
ระเบ้ายากน้องแล้วเนี่ย
ที่หว่านพุ่นได้ น้องนอกพุ่น เออ หว่านหัวอาหารก็ได้ แต่หว่านน้องนอก
ปลาลายจุดข้าวอันนี้นะ
ลายแห้งเนาะ
จุดข้าว
ลูกมันก็หลุดๆ อยู่เนาะ
ดูผม หยาบๆ อยู่ฮะ
นี่บัดนี้ได้เฮาก็คือสิได้มานั่งแย่งเช้าแย่งแลง
มาบ่ เอาแหมา มา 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 ใช่ลูก ใช่ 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 หาพี่น้องไป ให้น้องดำหว่าน
แล้วสิหายังเอาไปได้อยู่
หยังอาหารนะ เอามาดูแล้ว
เอาไปเลย ไปว่า
ใช้ตะกร้าใส่ปลามันเนี่ยอ้วน เอาถุงแยงก็ได้ ถุงแยงก็ได้
มันปลาหลายแล้วมันเล่นบ่ได้
กินบ่ได้ มันเป็นอาหาร
อ้วนมันจักมื้อนี่ มื้อใดสิมื้อ
มาบ่ได้ เอาสุดหา
หว่านลงแล้ว ป้าด ได้จวกๆ มาแล้วพู้น
ห
เดี๋ยวสุด
หว่านเนี่ยที่ดำกันตัวเดียว
หว่าน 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 หว่านอ้วน หว่าน
มีแต่ลูกมันบ่
หว่านอ้วน หว่าน ลงใกล้ๆ แน่ หว่าน ชึบ
ยังหลายอยู่ปานนี้เนาะ
หลายบ่ดาว หากเจ้าหว่านแหนะบ่ถืกบ่
เอาบ่ได้หว่านมื้อนะ เฮาหว่านบาทเดียวนะ เฮาก็ 2-3 บาทนี่นะ
เออ
ยังบ่ได้หว่านอาหารบ่
บ่ได้หว่านอาหาร
โอ้ย อย่าหว่านไปติ หว่านหม่องเดียวติ
มันหว่านมั่วนะ มั่วอ้วนนี่
ก็อย่าคือมีหว่านเบิ่งเพิ่นดำเอ้ย
หว่านเท่าดำ อย่าลีลาเลยเฮ้ย
นั่นน่ะ เอาดูเข้ามา เอาโลดนะ
อ่ะ เฮ็ด โอ้ <laughs> ว่าอยู่ คือขนาด โยนคนน่ะลง
ฝากความหวังไว้นำดำว่าสิได้กินข้าวแลง
โยนแหลงซื่อๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เอาถืกเชยได้ดำ
ถืกข้างหลังบ่
ถืกข้างหลัง ก็ถืกก็ถืกข้างหลัง เอาเงินออก เอาเงินออก เงินละซาวให้ค่าไถนา
ดีใจบ่ไอ้ดำ
ได้เล่นน้ำ
โอ้ย เล่นน้ำกุยน่ะ
เหม็นจนกุยบ่ หรือว่ากุยจนหึน กายแล้ว อ่ะ
นี่นะ
โอ้ย บ่อยากโตเด้
เล็กโตเด้เนาะ
เอาให้ปลาเนาะ ก็โอ้ย มันแหยุ่งเลยบ้านบ่มุน
บ่เบิ่งก่อน
เอาปลาใหญ่มากิน
ว่าลงรถเอาปลากินมาซะ ดำเนาะ
มา เฮาสิแก้มือเด้อ ให้ปลา
แก้รถ แก้รถ
เอาปลาดำ
บ่ถืกจักโต
ว่าบ่ถืกเลยปลากินซะ
ข่อยเว้าแล้ว
อันนี้มีตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่เป็นโล
มีอยู่แล้ว
เด้ถืกตัวหนึ่งเด้อ
โอ้ย ปลานิลน้อย
ปลานิล
ข่อยสิเอาแห ข่อยสิเอาแหยางข่อยมาห้าวอยู่จักมื้อสิเอาเมือปล่อย
แชทหาเลยเด้อ อยากได้อีก
อยากได้อยู่บ่ อ๋อ โอเค
โอ้
<laughs> อยากลง ปล่อยลงครับ ปล่อยลง มันน้อย มันน้อย ปล่อยลงพุ้น
พอเบรกลากล้อแล้วเด้ล่ะ เห็นแล้วบ่
ปล่อยลงน้ำนั่น
เบิ่ง เบิ่งอยู่เทิง เบิ่ง
คือบ่เด้พี่น้องเอ้ย น้องดำ
ลากล้อเลย
มอบความหวังให้กับน้องดำได้เดี๋ยวนี้
หินไปกินน้ำนอ สิได้เก็บออกแต่หัวเด้อ
มอบความหวังให้กับน้องดำ หัวหงอกคนสำคัญ
สบายดีเด้อพี่น้อง
เอ้ย
มันได้สิกล้าเข้ามากิน หรือเข้ามาเชยน้องมันบ่ย้านคนเนาะ
จัดการดำ
สิได้อยู่ปานนี้นะ คันว่าแล้วก็หาว่าหาแหละ
เชิม เออ คือแน่บาดนี่ และรถ เอาหัวลงก่อน โอ้ ปลาจนแล่นขึ้นมาโคก
อยู่ข้างหน้าครัวนะ มันไปอยู่แถวขากูและแถวแคบกับขา
โอ้ย ลากมาแฮงแท้เด้อันนี้
เฮ้ย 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 เต็มแหเลย
สามตัว
นี่ว่าปลาจะกินแลง
เอาอยู่
เอาแต่ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนแหล้วน้องดำเว้ย
หว่านลงไหม หว่านลงไหม
เอาลงปลานิล เอาลง
โอ้ย เฮ็ดดีๆ มันสิตายก่อน
ตายเลย
มัน
พูด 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 ให้บ่ตัวใหญ่ พูดแล่นพูดไปพูด
นั่น ไปเอาตัวใหญ่ผู้ดำ
อุ้ย เอา
ปลาจีนก็เอาเลยดำ มาไปก้อยดิบเฮ้ย ปลาจีนใหญ่เด้ ตัวละ 8 โลนะดำ
นี่ใช่
นี่นี่แหละ
นี่ใช่ บนปดแหน่ะ
อย่างนี้
ยังปลดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เซียนแห ปลดแห เอาปลดปลาออกแต่แหบ่เป็น <laughs> โอ้ย มันก็แล้วเด้อเดี๋ยวนี้
อ้าว คือว่าเอามา เลย
ปลดมันเป็นแน่
ตัวแง่งนะ
ไปไว้นี่แหละ ไปตามนี่แหละ
โอ้ย ไอ้ดำ
เด้แม่มังกรมาให้เราเอามา
อันนี้เอามาใส่ปลาเนี่ยเฮ้ย
ตะกร้าเด้นะ
ตะกร้า นี่ นี่ในกระต๊อบนี่
เอาบ่ตัวนี้ล่ะ
เอาแล้วฮะ
ลูกปลา
เอาแล้ว เอาแล้ว เอ้ย
ปลา ปลา
ก็ได้วางได้ วางได้บัดนี้ เอาวางได้บัดนี้
ออกแจนะนะดำ
เทของแป๊บนึง
บ่จับได้ บ่จับได้
เพิ่นสิกล้าจับอยู่บ่ เออ ดีใจ ดีใจ <laughs> ว้าย อุ้ย
วางได้ วางได้ ไอ้เข็บ
เออ ถอยเอาเลยแม่
ถอย
จับเลยแม่ จับเอา จับเอา
เอามันก็เอาบ่นี่
เอาค่ะตัวใหญ่ อย่าไปใกล้น้องนะครับเด้อ
อุ๊บ อุ๊บ
โอ้ ปลาไปหันเลย ปลาไปหันเลย
หว่านอย่างเดียว
หว่านอย่างเดียว
เผลอๆ หว่านอยู่ตะโคกไปอีก
ตึกไปโลดดำเลย
ตึกไปโลด ปลาใหญ่มันสิบ่แล่นดอก
จัดการดำ เฮ้ย ย่อ ฮึม
เรียบร้อย
กระโดดลงแล้วนะดำ
ปลาดำกินนะ ปลาดำกิน
ค่อยลาก อย่าลากไว้แล้วกว่า
แหบ่ทันลงสำลากมาอากเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สองตัว
คนมัน
เนาะ แนวปลา
คนหมาน คนหมาน
ไอ้ดำ ปลามาห้ามน้ำปะ
ปลามาน้ำไป 5 โมงแล้วบ่
คนมันหมานน่ะนะ
มันเต้นออกเด้อน้องอันนะ
วางได้อีก
เป็นอะไรกินปลาเนี่ย
จากปิ้งฮะ
วางได้อีก วางได้อีก
อันนั้นผู้ดำดำมาเล่นลูก เฮ้ย หัวผู้ดำผู้ ผู้หัว
เออ อันนี้มันเขาพังแล้วนะไป เร็ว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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พังแล้ว
เร็ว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  เฮ้ย ย่า เฮ้ย ย่า ทึม ว้าว โดด ทึม เจ็ด ป่าหัว หย่อแท้ๆ ว้า ถืกปลาใหญ่แล้วนั่น พ่วงล่างแล้วนะ หักคอปลาคอใหญ่ เฮ้ย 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 หักคอ เฮ้ย เฮ้ย
เอาปลา ปลา จักสิถืกบ่ถืก
ถืก
เห็นได้ สิได้กินอยู่บ่เด้เนี่ย
อย่าหว่านนะ เปลืองหว่าน
หมอการก็หว่านใส่น้องดำ <laughs> เต็มหัวเลย เกลือตลอดเพิ่นนี่ก็ได้ โอ้ โยนใส่น้องดำ
กินได้ไหมดำ
กินได้ไหม เฮ้ย เจ้าเป็นปลาได้ดำ ฮะ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ผู้หว่านให้อาหารก็ให้พี่น้องเอ้ย
เอาขึ้นมาแล้วนะ
นั่น
โอ้ย โอ้ ปลานิลเอาต้อย
ปลาตะเพียน ปลานิลตัวหนึ่ง
ปลานิลตัวหนึ่ง
ปลาตะเพียนสอง
ปลาตะเพียนเด้อ
ปลาตะเพียน ตัวนี้ ปลาใหญ่มันไปใส่วะ ปีสามพุ้นพี่
มันก็แล่นอยู่เด้
เลิกบ่วังนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมือซะก่อนบัดนี้
เมือบ่ดูเอ้ย
ได้จักโตน้องดำ
ได้ปลาพอ 10 โต
ประมาณ 10 โตเนาะ เมือแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องปองปายสุขุสุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี ใส่ ข้อยอยากได้นำเจ้าได ข้อยอยากได้นำเจ้า มาปั่นข้อยโลด